ควายแม่ครับ ลูกตัวที่ 3 ในท้อง ท้องแล้ว 5 เดือนกว่า รับประกันท้องครับ สูง 132 บวกครับ ดาก หาง กกหาง รับประกันท้องครับ แน่นอน เล็บเลิบ อัตลักษณ์ครบครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ อ่องคอมี สูง 132 บวก ลูกตัวที่ 3 ในท้องครับ โอ้ครับ กินหญ้าเก่ง นี่ลูกของเพิ่นครับ ขายยกโคมครับ แม่ลูก แม่ลูก ฮ้องไว้ 58 ครับ ต่อรองได้หลายเติบ ลูก อัตลักษณ์ครบครับ งาม ลูกเพิ่นได้ 10 เดือนครับ แข้งขาดี รับประกันถกถอนเบิด หางเหิง เชื่องดีครับ เล็บเลิบ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ครับ ก็นอนตัวนี้ งามดี โอ้ย ผู้แข้วกระปุงนะครับ แข้วโลน ว่าหันนี่ก็กระปุง 3 ปี สูง 145 บวก สมได้แล้วประมาณหกเจ็ดแม่นี่ครับ กินหญ้าดีครับ บ่มีหิ ถ่ายเพิ่น ไข่ เล็บเลิบดี หน้ารอครับ ควายผู้ตัวนี้ ฮ้องไว้ 50 ครับ ต่อรองได้ ฮ้องไว้ 50 ต่อรองได้ ตัวนี้